มา ครับผมวันนี้นะครับพวกเราคือใครครับ
ฮัลโหลมาสวัสดีค่ะ
มีไหม
พวกเราคือใครคะพี่ยู
พวกเราคือ Art Band นั่นเอง
อาร์ตแบนค่ะ
พวกเรานะครับสวัสดีครับพวกเราคือชมรมดนตรีสากลแห่งคณะอักษรศาสตร์นั่นเองนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่มาในวันนี้นะครับใคร
สวัสดีค่ะ
อาจจะเดินอาจจะมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมครับ
เหนื่อยๆเหนื่อยๆเมื่อกี้ก็อุ้ยเห็นว่าเต้นกันแบบสะบัดมาก
ใช่
ก็อาจจะแบบพักนิดนึงมาแบบฟังเพลงสบายๆ พอสบายปุ๊บก็ร่วมร้องไปกับเราสนุกไปกับเรานะคะ
ใช่แล้วครับผม ก็เห็นข้างหน้าเมื่อกี้มีสตรอเบอรี่ปั่นคืออดใจรอเดี๋ยวรอร้องเสร็จเดี๋ยวจะไปซื้อกินนะครับผม
หนูอยากกินมากเหมือนีกัน
อันนี้คือไม่ม สปอนเซอร์นะ
ใช่วันนี้เขามีไอติมข้าวของดังคณะอักษรด้วย
อยากกินเฉยๆใช่ ก็ซื้อแล้วรีบมานั่ง แล้วก็
ส่วนตัวหนูยังซื้อไม่ทันเลย
จริงนะครับผมรีบไปซื้อได้เลยเนาะถ้วยละ40ครับผม detail มากๆวันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรครับ
พูดถึงเพลงที่เราจะร้องกันดีกว่าว่าเพลงของเรามันเกี่ยวกับอะไรคะพี่ยู
เอาเลยเหรอเอาเลยใช่ไหม
เอาเลย
ก็คือ
ใครเคยแอบชอบเพื่อนบ้าง
อ่า
อุ้ย
อุ้ย
ยกมือกันเต็มเลยอะตรงนี้แบบมีประมาณ100,000 ล้านคนคือยกมือกันทุกคนเลยอะ
ใช่
คือทุกคนแบบ
ขอบคุณนะครับ
ชอบ เพื่อนตัวเองกันเยอะเนาะ
ก็คือวันนี้มีใครมากับเพื่อนบ้างครับ อุ้ยยังไง เพื่อนจริงหรือเปล่า
เพื่อนจริงหรือเปล่า
โอ้ย
อ่ะแล้วทีเนี้ย
มีการจิ้มชี้กันนะครับ
พอเราชอบเพื่อน
ครับ
เราก็พยายามจะทำยังไงคะให้ตัวเองเนี่ยดูดี
ดูดีในสายตาเขาเนาะ
ให้แบบอยู่ในสายตาเขาสักทีเผื่อเขาจะแบบเลิกเห็นเราเป็นเพื่อน
ก็ เราเลยขอมอบบทเพลงนี้ให้กับทุกคนนะครับก็คือเพลงดูดีของ Polycat ครับ
ดูดีของโพลีแคทค่ะ
ดูชุดที่สั่งตัดมาพิเศษ และที่พักได้ของปลิวเป็นคำ เพียงคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า มันดูดีที่สุดเลยเว้ย
เล็บสีฉันและยาปากกาสีแดง และน้ำหอมที่เขาชอบแน่
ช่วยร้องก็ได้นะครับ
อย่าลืมส่งยิ้มแบบนี้ให้เขาทุกตอน จะดูดีที่สุดเลยเว้ย และเธอ กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหมโอ้ ที่ดูไม่อยากอะไร วันนี้เวลาได้เจอ
แค่ลองมองในตาเขาจะมีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองแกตลอดมาก็แปลว่ารักหมดหัวใจ
แค่ลองมองของมือเขาจะมีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยได้จับไว้แสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอทั้งชีวิตอยากกอดคนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดเลยว่าแก
กลับมากอดกันตั้งแต่ ให้สบอกสายและฟังเสียงของ
หัวใจ
สิบอกไปว่ารักเขามากเท่าไหร่ จะ
ที่สุดเลยว่าและเธอ กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหมโอ้ ที่ดูไม่อยากอะไร วันนี้เวลาได้เจอแค่ลองมองในตาเขาจะมีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองแกตลอดมาก็แปลว่ารักหมดหัวใจ แค่ลอง
รักของมือเขา จะมีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยจะไปแสดงว่าเขานั้นเฝ้ารอ ทั้งชีวิตอยากกอด
คนที่เขารักและห่วงใย ที่สุดเลยว่าแก
ให้เป็นที่ดี
ที่
ลงไปกับคน
ที่
สักที
สักที
เชื่อฉัน
มีเลยทันที แค่ลองมองในตาเขา
จะมี
ขอเสียงหน่อยค่ะ
กับฉันที่มองเธอตลอดมาก็แปลว่ารักหมด
หัวใจ แกลอง
รักของมือเขา
จะมีสัมผัสไม่ต่างจากครั้งที่ฉันเคยจำไว้แสดงว่าเขา เฝ้ารอ
ทั้งชีวิตอยาก
ชุดรักเอาไว้ไม่ให้ไปรักไปที่ไหน
แค่ต้องทน
ที่ฉันทำได้คือเฝ้ารอ
ทั้งชีวิตอยากกอดคน
ที่เขารักและห่วงใย ยังไงคะทุกคน ที่เขารักและห่วงใย
ที่สุเลยไว้แก
เลยเว้ยแก จบเพลงที่ดูดีไปแล้วเมื่อกี้แบบในใจแบบ
ครับผม
อุ๊ยถ้าสมมติว่าตัวเองแบบแอบชอบเพื่อนมากแล้วก็คงแบบ โอ้ไม่ไหวแล้วกับเพลงนี้
คือน้ำตาจะไหลแล้วผมป้ระสบการณ์ตรงนะครับ
โอ
<laughs>
เดี๋ยวส่งให้เวทีต่อไปดีกว่าค่ะ
ได้ครับเอาแต่ก่อนไปรบกวนแนะนำตัวนิดนึง
ว่าแบบ เรายังไม่รู้จักแบบหน้าค่าตาของแบนด์
ฉันทุกคนรู้ว่าเราคือ Artsband เนาะแต่ว่าจริงๆเนี่ย
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าเราคือใคร
ใช่คือ Artsband มีหลายคนมากแล้วก็ เราแบ่งเป็น sub unit
อ๋อมี sub-unit ด้วย
เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับผมเพื่อ น้องๆทุกคนเนาะที่มาในงาน Open House ในปีนี้นะเรามีทั้งหมด 5 วงนะครับเมื่อวานเล่นไปแล้ว2 วงอ่ะ2 วงวันนี้เราจะมี3 วงนะครับแล้วเราคือวงอะไรเอ่ย
เราคือวงอะไรคะเราคือวงอะไรคะ
ถามนักดนตรีดีไหมครับ ถามพี่โฟกัสหน่อยครับผม พี่โฟกัสมือกีตาร์นะครับชื่อวงของเราคืออะไรครับ
4 Not Found
404 Not Found แปลว่าอะไรครับ
404 Not Found นี่มันคุ้นๆเวลาที่แบบ กดบัตรคอนมากเลยค่ะ
คือยังไงนะ
มันแบบอยู่ๆก็แบบอุ๊ย
อุ๊ย blank
เออเลอลงหายไปเลย
อุ๊ยน้อยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ไหนพันเตครับพี่พันเตมันแปลว่าอะไรครับ404 Not Found เนี่ยครับนี่คืออาการของ404 Not Found นะครับคือ blank ไปเลย
แรงของจริงนะคะ
ครับ
เรามาถามฝั่งนี้บ้างดีกว่า
มือคีย์บอร์ดนะครับผม ไอเดียนะครับขอเสียงปรบมือให้มือคีย์บอร์ดของเราหน่อยครับ
แล้วก็อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
ใครนะ
ใคร
มือกลองของเรา
เอาเขาแอบด้วยเขาแอบ
น้องปีนะครับน้องปีปีสองนะครับแล้วก็
แล้วก็ยังมีนักร้องซึ่งวงเรามีนักร้องกี่คนคะพี่อยู่
นักร้อง มี 3 คนครับผมก็คือ
ใช่มี 3 คน
อิวนั่นเองอยู่ปี3ครับผม
แล้วก็สวัสดีค่ะชื่อเหมยนะคะอยู่ปี2 3แล้วค่ะ
3ครับแล้วเดี๋ยวจะมีนักร้องตัวละครลับ
อุ๊ยเขาได้ยินว่าส่งตรงมาจากต่างประเทศ
เดี๋ยวเราค่อยเปิดตัว Import import มาจากต่างประเทศเลย
ใช่เขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่แล้วนะครับเขายิ้มเขินอยู่ข้างล่างนะครับผม
อ่ะได้เวลา
ถ้างั้นก็
ไปเพลงต่อไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ขอมอบเวทีต่อให้กับพี่อิวค่ะ
ขอบคุณครับ เราบอกก่อนดีกว่าเนาะว่าเพลงอะไรเดี๋ยว จะเซอร์ไพรส์กันไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะร้องเพลงลับสุดยอดนะครับของ Tattoo Color ครับ ไม่มีใครรู้เลย นานเหลือเกินที่หาคำตอบ จริงไม่จริงแบบไหนใครบอก ไม่มีคำตอบว่าความรักคืออะไร กำแพงของจริงสิ มีเรื่องนี้ you touch my heart ตรงกับความที่หารู้ไหมต้องสร้างทุกอย่างยังไง โอ้ คนต้องการมากมายหัวใจติดตามศึกษากันไปก็ชัวร์ก็ใครจะมีกันได้ยังไงความรักมากมายสุดท้ายเราก็เข้าใจบอกได้ทุกอย่างแต่ความลับในใจ คนจะหาเท่าไรไม่พบคำตอบฉันไม่รู้ว่าเธอจะรักจะหลอกบอกกับฉันสักทีว่าคิดยังไง ว่าต่อให้พ้นโลกไป รู้บ้างไหมอะไรที่รออยู่ ภายในใจไม่อาจจะค้นดู คือความลับที่โลกไม่รู้ที่เธอเก็บไว้ ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเต้นได้นะเอาจริง ไม่มีใครรู้หรอก ดาวสักดวงบนฟ้าพรางพราว มีผู้คนอาศัยผู้ไฟไม่นานเท่าไรก็คงรู้ โอ้ คนต้องการมากมายหัวใจติดตามศึกษากันไปก็ชัวร์ก็ใครจะมีกันได้ยังไงความรักมากมายสุดท้ายเราก็เข้าใจบอกได้ทุกอย่างว่าต่อ ลงไป รู้ใช่ไหมอะไรที่รออยู่ ฉันไม่รู้ว่าเธอจะรักจะรอ บอกกับฉันทีว่าคิดยังไงว่าอ้าวต่อให้พ้นลงไป รู้บ้างไหมอะไรที่รอกันอยู่ภายในใจไม่อาจจะค้นมาดู คือความลับที่โลกไม่รู้ที่เธอเก็บไว้ อ้อ มีเอฟเฟกต์เสียงพิเศษจากคีย์บอร์ดนะครับผม แล้วทุกคนช่วย นับจังหวะนิดนึงเนาะมันจะเป็นอย่างนี้1 2 3เฮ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 ้1 2 3 1 2 3 1 2 3เฮ้ว่าคนต้องการมากมายหัวใจติดตามศึกษากันไปก็ชัวร์ก็ใครจะมีกันได้ยังไงความรักมากมายสุดท้ายเราก็เข้าใจบอกได้ทุกอย่างว่าแต่ความลับในใจ คนจะหาเท่าไรไม่พบคำตอบฉันไม่รู้ว่าเธอจะรักจะหลอกบอกกับฉันสักทีว่าคิดยังไง พ้นลงไป รู้บ้างไหมอะไรที่รออยู่ ภายในใจไม่อาจจะค้นมาดู คือความลับที่โลกไม่รู้ที่เธอเก็บไว้ เอางี้ครับทุกคนทุกคนลุกขึ้นมาไหมเพลงต่อไปมันต้องเต้นแล้วนะ มาไหมมาไหม เร็ว ลุกเร็วลุกเร็ว มา มา
อ่ะ
ไหนเอ่ย
กลับมาอีกแล้วเอากลับมาอีกแล้ว
มาช่วย เรามาพาทุกคนเต้นกันเดี๋ยวเพลงนี้มันต้องเต้นจริง
จริงทุกคนเพลงนี้มันต้องแบบกระโดดแล้วก็ตีลังกาเลยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่เห็นจะตีลังกาเนาะ
ใช่แล้วเร็ว พี่ชันวา เร็วลุกเร็วลุกเร็ว พี่ชันวาอุ้ย
อุ๊ยเมื่อกี้เขาแบบมีแบบ intro แกล้งๆด้วยอุ๊ย รู้จักเพลงนี้กันไหมคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักวงแบมค่ะ ใครรู้จักวงแบมขอเสียงหน่อยค่ะ
เออ
อ๋อ วงแบมนี่ก็เป็นของ ค่ายเอนเตอร์เทนเมนต์เชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนน่าจะรู้จักวงนี้เพราะว่าเขามีเพลงฮิตหลายเพลงเนาะ
เอ๊ะอันนี้คือขายของหรือเปล่าเราไป train อะไรกับเขาหรือเปล่านะ
อุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เนาะยังไม่ใช่เอ้ยยังไม่ใช่
ใช่ใช่
ครับผม
ก็ เพลงนี้เนี่ยพูดถึงเพลงที่เราจะร้องกันดีกว่าเรายังไม่บอกชื่อเพลงเนาะ
ใช่ เมื่อกี้เรา
เพลงที่เราจะร้อง
แอบชอบแฟนแอบชอบแฟนแอบชอบเพื่อนนะครับผมแอบชอบแฟนตัวเองนะแต่แอบชอบเพื่อนเนาะเราก็คาดหวังจะ
ไม่ใช่ ชอบแฟนตัวเอง เก็บความลับด้วยนะเมื่อกี้
เป็น แฟนกับเขาหรือเปล่าโอ้ยเราอยากจะเก็บความลับด้วยเนาะเขาไม่ยอมเปิดใจให้เราไง
เพราะว่ารักสุดยอด อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแค่สภาวะอะไรครับ
คนที่แบบกำลังจะเกือบแล้ว
เกือบจะ
คุยกันแบบไปได้พักหนึ่งแล้ว แล้วก็
ขึ้นหน้าทุกคนแบบอะไรอ่ะ
ลุ้นลุ้น
เพลงอะไรเออ
มีใครรู้ไหมคะว่าเพลงที่เรากำลังจะร้องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร
บอกเลย เพลงอะไรรู้ไหมรู้จักเพลงอะไรของแบมบ้างอ่ะ
ใครเพื่อนแก
ใครเพื่อนแก
อ๋อเขาบอกว่าใครเพื่อนแก
เออเพลงนี้มัน
แต่เราแบบก็ใช่
ก็ใช่แต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นสถานะที่แบบคุยไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าแกเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
ก็คือเกือบเป็น
มันเกือบจะได้เป็นแฟนแล้วดังนั้นเนี่ยเพลงที่เราจะร้องต่อไปก็คือเพลงเกือบเป็นแฟนค่ะ
ก็คือเพลง เกือบเป็นแฟนของแบมครับผม
ไปกันเลยค่ะทุกคน ลุกขึ้นเต้นได้เลยนะ
อยากจะรู้ที่เขาบอกว่าเราเข้ากันได้ดี ได้ไหมเราได้ไหม คุยกันกี่ครั้งก็เจอแค่คนนี้ ช่วยร้องเร็ว
กับเธอคนนี้ใครก็บอกว่าเราเข้ากันได้ดี
เข้ากันได้
คุยมานานแล้วไม่รอเวลาก่อน แต่เธอบอกฉันแค่เพื่อนดีกว่า
เก่งมาก จะไม่ช้าหรือเร็วกว่านี้เธอมีสิทธิ์ไหม คนที่ใช้ให้เวลาที่มันผิด จะทำยังไงก็ไม่ใช่คนนี้
เกือบเป็นแฟนกันแล้วแค่อีกนิดเดียวเธอก็ยืนตรงนั้นข้างกันแล้ เดียว ที่จะมีโอกาสที่ฉันพลาดไปตรงไหน เลยทำให้มันไม่ใจ ใจแล้วไหม เกือบเป็นแฟนกันแล้วแค่นิดเดียวขอเวลาได้ไหมแค่แป๊บเดียวเกือบรักกันสักเท่าไหร่มันก็แปลว่าไม่รักใครเกือบจะได้พบเธอที่ไหนแต่สุดท้ายได้แค่เกือบ
ว่า
เกือบไปแล้ว พยายามเท่าไรก็ได้แค่เดียว ได้แค่เดียว เธอแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ เธอก็รักแต่เธอไม่มา
จะมาช้าหรือเร็วกว่านี้เธอมีสิทธิ์ไหม
คนที่ใช่ในเวลาที่มันผิด จะทำยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดี เกือบเป็นแฟนกันแล้วแค่นิดเดียวขอเวลาได้ไหมแค่แป๊บเดียวเกือบรักกันสักเท่าไหร่มันก็แปลว่าไม่รักใครอยากจะได้พบเธอแค่ไหน เกือบเป็นแฟนกันแล้วแค่นิดเดียวขอเวลาได้ไหมแค่แป๊บเดียวเกือบรักกันสักเท่าไหร่มันก็แปลว่าไม่รักใครอยากจะได้พบเธอที่ไหนแต่สุดท้ายได้แค่เดียวโอ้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  โอ้ โอ้ เกือบเป็นแฟนกันแล้วแค่นิดเดียวเกือบได้อยู่ตรงนั้นข้างเธอแล้วเชียวเกือบที่จะมีโอกาสที่ฉันพลาดไปตรงไหน เลยทำให้มันไม่ใช่ฉัน
เป็นแฟนกันแล้ว
แค่นิดเดียวต่อเวลาได้ไหมแค่แป๊บเดียวเกือบรักกันสักเท่าไหร่มันก็แปลว่าไม่รักใครอยากจะได้พบเธอที่ไหนแต่สุดท้ายได้แค่เดียว
อ่า แบบเวอร์ชันสองคนครับ ขอบคุณเหมยนะครับขอบคุณเหมย
ขอบคุณค่ะก็เป็นเพลงที่ขอส่งต่อให้พี่ดิวและนักร้องอีกคนหนึ่ง
อ่า ตัวละครลับของเรา ขอเชิญเปิดตัว
ที่เราเปิดตัวมาจาก
สิงคโป
ประเทศ
ร์นะครับ
ก็
สวัสดีครับทุกคน
ยินดีต้อนรับฟีนิกซ์ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ผมฟินิกซ์นะครับมาจากสิงคโปร์นะครับ
ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์คือมาทำอะไรครับ
มา
แลกเปลี่ยนใช่ไหมมากี่เดือนกี่ปีครับผม
ใช่
มากี่โมงมากี่โมงมาอยู่ไทยมานานยัง สี่ How long have you been in Thailand?
ห้าเดือน 4-5 เดือน
4-5 เดือนโอ้แล้วพูดไทยได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมาร้องเพลงอะไรครับ What song are you gonna sing today?
วันนี้จะร้อง
ชื่อเพลงว่า
คิดแต่ไม่ถึงของ Believers นะครับ
ครับผมใครหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Same Page เนาะใช่ไหมก็ใครร้องได้ก็ช่วยร้องหน่อยนะครับผม
แต่ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าเธอไม่คิดไปใช่ไหม แต่ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
สุดยอดครับผม
คิดอยู่ทุกวันคิดอยู่ทุกคืนคิดว่าสักวันตัวฉันคงจะลืมน้อยลงทุกวันที่เราไปกันเพราะว่าอะไรเธอถึงไกลกันไป คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันต่างกันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าเธอไม่คิดไปใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย อยากจะว่าไป วันที่เราหัวเราะกันเธอให้ฉันอยู่ทุกครั้ง จากนั้น วันที่เราทะเลาะกันเธอให้ฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉันคิด ถึง คิดจะมาถึงเธอคิดจะมาถึง คิดจะมา เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันได้คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มันเราเรื่อยมา และยังคาตอนนั้นที่ฉัน ก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง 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 คิด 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 เธอของฉันและเธอนั้นมันต่างกันหรือเปล่า เธอจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า เธอมันคิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เพียงในความทรงจำที่มีเราด้วยกันแค่ในความตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ แต่ไม่ถึง เธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง อยากให้รู้ว่าคิดถึงทุกเวลา ที่ไม่คิดถึงเธอเลย คิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ มันต่างกันหรือเปล่า เธอจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า เธอไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เพียงในความทรงจำที่มีเราด้วยมา แค่น้ำตาตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอ แต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ อยากให้รู้ว่าคิดถึงทุกเวลา ว่า ที่ไม่คิดถึงเธอเลย
พวกเรานะครับวง 404 Not Found เนาะก็จบลงแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวรอวงถัดไปนะครับขึ้นมารับช่วงต่อครับผมขอบคุณครับ